บุรีรัมย์เดี๋ยวเห็นป้ายปากช่อง
อย่าพูดที่เสียบรรยากาศ ปากช่อง ถึงปากช่องแล้วครับถึงปากช่องแล้ว บุรีรัมย์แล้ว โลตัสปากช่องครับโลตัสปากช่อง
ข้ามคอกันเลยทีเดียว ลอยคอไปครับ โอเค เจอกันใต้น้ำครับผม อย่าโคตรลึกเลย ดาวไปถึง อย่าพูดอย่าพูดน้ำเข้าปาก ไปไกลๆเลยวันนี้ ไปดูคลื่น
ทางรถเข้ามาได้อยู่นะ นี่ รถขึ้นไปอยู่
ฮะ
เอาเนี่ย
เข้าฝั่งนู้นเหรอ ฝั่งนู้นรถเข้ามาได้เหรอ
ได้ดิ
เข้ามายังไงวะ
อ่า มีมีทางมีทางเข้าแต่ว่ามันมาลงข้ามแต่จริงๆจะไม่เข้ามา ไม่เข้ามาอยู่แต่เข้าตรงนู้นน่ะ ก่อนข้ามทางรถไฟหนองน้ำใส ไม่ได้ข้ามทางรถไฟก่อนข้ามทางรถไฟจะมีตลาดนัดอยู่เลี้ยวซ้ายเลาะข้ามรถไฟ ครับเลย นี่มันซอกแซก เป็นลูกรัง
ปรึกษาหารือ หาทางไปฝั่งนู้น
นี่มันถนนใหม่แล้วมันรถเทปูนอะไรผมยิงมาหมดเลย
พี่เดลงนู่น พี่เดลงนู่น ตามพี่อยู่ตรงนี้ จะขึ้นไปข้างหน้าหน่อยนะ หน้านี่เลยที่แหลมนี่เลย ไปกลางๆดำไปที่แหลมแล้วก็กลับ แล้วก็ตามล้อฝั่งมา ล้อฝั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาฝั่งนี้มาที่อ่าวนี้ แล้วก็วกกลับไปที่เดิมที่เรามา โน่น นี่คือ เป้าหมายวันนี้ ถึงสักที เหนื่อยโคตร หมายน่าลุ้นอยู่ รอดูครับ เป็นไงบ้าง เจอไหม ฮะ ได้ปลานิลตัวเดียว เนี่ยกูยังไม่ได้สักตัวเลย ผมไม่เจอสักตัวเลยทางโน้นอ่ะ นามิดอะเป็นไงบ้าง นามิดได้ไหม เหรอ ใหญ่ไหม โดนป๊อกเหรอ ไหนดูดิ โอ้ยเฮ้ยเพื่อนเดเราเฮ้ยไม่พลาดวันนี้ ยิงที่ไหนวะ ยิงไหนวะ เฮ้ยเขี่ยกูไปด้วยทำไมไม่เจอเลยวะ ดานเป็นไงบ้าง ฮะ ยี่สก ใหญ่ไหม โอ้ย แสดงว่าปลาอยู่ทางนี้เนาะ ผมไปด้วยอ่ะผมไม่เจอสักอย่างเลยไม่เจอสักตัวเลย แสดงว่าปลามันอยู่ทางนี้ ผมไปด้วยนะไม่เจอเลย โอ้ยเซ็งมาก ฮะ ตรงแถวนี้เหรอ โอเค จัดไป ลุ้นดูลุ้นดู เพื่อนเตะโชว์เลยดิ เอ้ย ได้อีกแล้วเว้ย ยอดว่ะวันนี้หมาเว้ย ฮะ เพื่อนเดเราหมานนะครับวันนี้หมาน ล้อฟังเอานะครับเออไม่ต้องลึกอยู่ฟัง เฮ้ย <laughs> สงสัยต้องล้อฟังมันละ ได้เอาไปเอาไป ผมยังไม่ได้สักแต้มเลยนะครับกำลังล่าแต้มแรกอยู่ ได้แล้วเว้ย <laughs> ยิงเอาหมาด้วย ยิงเอาหมาด้วยก่อนนะครับ โอ้โห <laughs> ไม่โดนไม่โดนเราต้องเอาความแม่นด้วยก่อน ฝึกแม่น จัดไปครับชโดป๊อป ไม่เห็น ปลาโอ้โหใกล้มากแต่มองไม่เห็นเลย น้ำจะเหลืองๆมีตะกอนตะกอนหน่อย เมื่อกี้ที่ยังเห็นอยู่ แต้มแรกปลานิล เทียน อ๋อ <laughs> ผมก็ยิงชะโดเล็กไง โอ้ยยิงเลย <laughs> ยิงเลย ชะโดไซส์เนี่ยกำลังอร่อย จัดเลย
เยอะตอนลงทีแรกเยอะ ตัวใหญ่ ร่วม กองนี้ มันมาก นึกว่าอะไร อยู่นี้ปลามาว่ายไปก็หาย ตัวหลังใหญ่
อ๋อ
เจอตัวสุดท้าย
แต่เดียวสองตัวแล้วครับ <laughs> ฟลุกฟลุกฟลุก ยิงตัวแรก ยิงตัวแรก เดี๋ยวโดนสองตัว ตัวที่หลังตัวที่อยู่ข้างหลังมองไม่เห็นเลย <laughs> โคตรฟลุกเลย